ไม่รู้มันคืองามแท้ ติดลิขสิทธิ์เลยนี่
แล้วครับตอนนี้นะครับเราก็ตามตูดสาวนุ่นมาจนถึง อะไรนะคาเฟ่อะไรนะเมื่อกี้ ชาคาเฟ่
ไหนพี่วุ้นทำอะไร
อยู่ที่ อำเภอปราสาทใช่ไหม โถถึงแล้วครับ สาวนุ่นพาทัวร์ นุ่นบอกว่าพี่วุ้นเร็วหน่อยค่ะหนูไม่มีเวลานะพี่ <laughs>
ร้าย
สภ.ปราสาทครับผม เราก็จะมาเจอกับรถเก่า
เราไปสั่ง ทำไมลูก
คันหนึ่ง
อะไร
เท่เหรอวะ
มันก็อยากกินนะ อ๋อ
อยากกินอะไรนะ
ตี3 โลน้อง
ฮะ
3 โล
ปั๊มน้ำมันเก่า
อะไรนนท์
ปั๊มน้ำมันเก่า เท่มาก
โอ้เขานี่เขาขัดอย่างเงาเลยตัวนี้
มีรถมอเตอร์ไซค์เก่าด้วย โอ้ ฮ่า จาระบี โอ้
คือรวมของเก่ามาไว้นี่หมดเลยตัวนี้
เข้าห้องน้ำเหรอ
แล้วนนท์
ครับ
โทรศัพท์มือถือเอ้ย โทรศัพท์ สาธารณะนะครับไม่ใช่มือถือ ตะเกียงเก่า อ๋อที่ไหนได้นะครับ สาวนุ่นเขาชอบที่นี่นะครับ เขาบอกว่า มันมีอะไรหลายๆอย่าง ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน นุ่นบอกอย่างนี้นะ
รุ่นขึ้นชั่งน้ำหนักดิ ขึ้นชั่งน้ำหนักเสีย
มันหมูอ่ะ
ไม่เอากระเป๋าออกเอากระเป๋าออก
เฮ้ยใช้ได้นี่หว่า
สมัยชั่งข้าวชั่ง 3 โล
กำลังโกอะไรเงี้ย
แสดงว่าไปชั่งโกหก
แล้วกำลังโกหก
เท่าไหร่นะ
เราจะไปปิกนิกกัน
ไปไหนที่ไหน นนท์เอาหมูขึ้นชั่งเอาขึ้น เดี๋ยวให้เมื่อกี้นี้นุ่นไป56นนท์
ใจเย็น เดี๋ยวมีผม
9
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขึ้นมา
ไป
ขึ้นมา
ที่รักครับขอโทษนะครับ
แบบนี้เขาเรียกตบหัวแล้วลูบหลัง
อะไรไปสั่ง
<laughs>
เองข้างใน
ไม่อยากออกกระช่างเลยลูก เท่าไหร่ 50เอง
ยังกวุ่น
50เอง
ไปสั่งกาแฟไหม
เข้าไปสั่งเลย
เขาเอาแบบบ่ขมไหม กาแฟอะไรก็ได้ที่มัน
ทำไมฉันใส่เยอะอะไร
นุ่มๆนุ่นสั่งอะไรล่ะนุ่น
ต้องสั่งบลูเบอร์รี่นมสดค่ะ
บูรี่นมสด
ไปนั่งข้างในก็ได้นะไม่มีคน
แอร์เย็นๆอยากถ่ายรูป อยากถ่ายรูปอยากเก็บภาพอะไร
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ข้างในด้วยนะครับ
เอานั่งพิมพ์เหมือนคนโบราณใช่ไหม
เออทำแบบไวๆอ่ะ
พิมพ์ดีด
โมเมนต์ดี
เฮ้ยถ้าเขาเรียนพิมพ์ดีดเขาขับ
เคยทำได้กัน
นี่ครับพิมพ์ดีดก็มี
สั่งแล้วบอก
ลมกด
สั่งแล้วบอก
ลมอะไร
โซ่อะไรนี่แหละ
มีเอาอะไร
โซ่ปั่นอะไรสักอย่าง
ฮะ
ทำไมไม่เอาโทรศัพท์ตัวเองมาถ่ายคลิป
นี่นี่เลย
เอาโอวัลตินก็ได้วุ้น
เดี๋ยวไปสั่ง
ไปเอา สั่งไม่เป็นอ่ะ
อะไร ไม่ต้องใช้หรอก
เอาโอวัลตินก็ได้ เดี๋ยวเขาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น
โอ้เสื้อพี่
ตัวโยกน้ำครับ
นั่งตรงไหนนู่น
ปั๊มน้ำบาดาล ใช้การโยกเอานะครับ สมัยโบราณ ใครไม่เคยเห็นก็นี่เลย ตัวนี้จะเป็นด้ามโยกนี่ โยกอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ครับแล้วน้ำก็จะไหลออก สุดยอด สามล้อก็มี อยู่สองหัวนะอยู่ตรงนู้นก็มีครับ จักรยานรุ่นเก่า เก๋ากึก
นั่งตรงหัว
เขาบอกว่านั่งตรงไหนก็ได้
เออ
เขาพูดอย่างนี้ไงก็นั่ง
<laughs>
ก็ถาม
ตรงไหนก็ได้ก็นั่งตรงไหนก็ได้ไหมทำไมไม่นั่งเยอะๆก็ได้
ไง ก็บอกว่านั่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เหรอ ถามดีๆ ไม่ใส่อารมณ์
ก็เขาบอกว่านั่งตรงไหนก็ได้เขาก็พูดปกติของ
มีก่อน
บอกว่านั่งตรงหัวก็ได้อะไรอ่ะ
เขาไหม อ้าวก็ถามอยู่นั่นไหนก็ที่นั่งเยอะแยะก็นั่งบนหัวไหมถ้าไม่มีที่นั่ง
ก็บอกก็ได้ไหมว่าเออนั่งตรงนี้นะแค่นี้ก็จบแหละ
มีงอนมีงอน
ดูว่าพูดอ่ะ
ก็บอกว่านั่งตรงไหนก็ได้ไง
อันนี้งอนจริงๆหรือเปล่าเนี่ย งอนจริงใช่ไหมนุ่นโอ้งอนจริงครับ เดี๋ยวให้เขาง้อกันก่อน
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ให้เขาง้อกันก่อนเรามาเดินดูก่อนครับ
เออ
ฝั่งนี้ กิมเล้งพาณิชย์ นะครับ กิมเล้งพาณิชย์ ในซุ้มนี้ เขาจัดไว้ดูดีเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้หนังสือ ทีวีรุ่นเก่า พัดลมตัวเก่า มีกระปอมหรือว่ากิ้งก่านะครับเกาะอยู่ตัวหนึ่งไปแล้ว ตอนเย็นๆครับก็มีที่นั่งด้วย อันนี้อะไรเอ่ย เครื่องปั่นน้ำแข็งใส อันนี้เครื่องทำน้ำแข็งใสครับ เอาน้ำแข็งมือใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ ทำการหมุนก็จะเป็นน้ำแข็งใสออกมา บ้านวินชั่นคาเฟ่ นี่ครับป้ายบอก มีที่ให้ถ่ายรูปชมวิวด้วย นะครับ ที่นี่บ้านวินชั่นคาเฟ่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ สาวนุ่นดัมซิ่งเขามาบ่อย ตรงนี้ก็จะเป็นเถียงนาครับ เถียงนาอยู่กลางนา ก็มีให้ที่ให้นั่งถ่ายรูปด้วยโอ้สุดยอดครับ ก่อนหน้านี้ดอกไม้จะบานเป็นสีเหลืองเต็มทุ่งเลย แต่ว่าตอนนี้ครับ ใบไม้ดอกไม้เนี่ย แห้งหายไปแล้ว ก็จะมีซุ้มต่างๆ อ้าว เมื่อกี้ยังงอนกันอยู่เลยหายงอนกันเร็วจัง <laughs> นะครับ หายงอนแล้วบ่ <laughs> เอาเซลฟี่หน่อยเซลฟี่ เอ๊ะมันมืดๆยังไงไม่ดูนี่
โอ้ถ่ายยังอยู่ทำอะไรอยู่
หายงอนแล้วบ่ หายงอน
อยาก
<laughs>
เอาไหม ถ่ายทำไมไม่ถ่ายให้น้องหน่อย
วุ้นเขาเอามาส่งใครนั่น
ส่ง
พี่โกโก้ค่ะ
โกโก้ครับ
แล้วก็เก็บเงินคนตอนนี้
โอ้คนเดินไปไหนนี่ไปส่งถึงที่เลยนะครับสุดยอดมาก
เขาสั่งเงินตัวเอง
นั่งดูน้อง
เฮ้ย
อ้าวโกโก้ใครครับ
โกโก้ตัวเอง
เขาสั่งจะของสั่งให้เขาติ
เออ
ไปวุ่นยังไปวุ่น
บอหอน
เป็นยัง
ไปถ่ายรูปให้น้องก่อน ดีๆ
โอ้โหอร่อยมากครับ รสชาติดีมาก คือทุกอย่างเป็นแฟชั่นหมดเลย แฟชั่นของเก่า
ลมดี ดี ดี ดี
เก้าอี้นี่ทำจาก ท้ายกระบะ ท้ายรถกระบะเก่าครับ นี่ฝาท้าย ไอเดียเจ๋ง สุดยอดมากครับ สาวนุ่นพามารอบนี้ไม่ผิดหวังเลย สิ่งไหนที่มัน จะเลือนลางหายไปจาก ความทรงจำเราเราก็ได้กลับมาเจออีกรอบหนึ่งนะครับ
เปิดรถให้หน่อย เปิดแล้วเหรอ
ป้ายเก่าๆ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ
แน่
อันนี้ก็จะเป็น ฟิล์มภาพยนตร์
ต้องเอา
โอ้โหเนี่ย
ตั้งแต่เก่า
ดี
นะครับ
ไม่ยังไงหนูเขาก็ทำแบบเขาทำไม่เป็น
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ
เขาทำยังไงวะเขาก็จับหน้า
แล้วทำไมต้องโมโหใส่ด้วยเขาก็พูดกับ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ก็เขาทำไม่เป็นตัว
แล้วทำไมต้องโมโหใส่เขาก็พูดดีๆ
ใจเย็นใจเย็น
เอออ่ะ
อ่ะ นั่นไงพี่เขาก็พูดดีๆแล้วอ่ะ
โอ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เขานั่งยังไงวะ
<laughs>
ก็คุณนั่งอย่างเงี้ย
บังคับกันถ่ายรูปแล้ว
เอาค่ะเอามา
เออเอา
เดี๋ยว ทำไมต้องเอ็กเลยอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายเขาแล้วก็ได้เลยไม่
<laughs>
เห็นไหมเขาบอกว่าโกรธเรื่องเขา
อันนี้ก็ยังงอนอยู่บนน
เร็ว
ไม่ต้องถ่ายเขาเลยแม่
ถ่ายรูปมาหน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย ถามว่าทำไมต้องเอ็กด้วย
โอ้แล้วให้ทำยังไงก็คนไม่เคยถ่ายรูปเนาะ
นั่งลง
นี่นนท์ดูพี่เขาเป็นตัวอย่างไงเห็นไหมเขาหวานเลย <laughs>
ไหน
ฝั่งนี้นี่โมโหใส่กันอย่างเดียวครับ ขออนุญาตพี่ๆฝั่งนี้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนนท์นี่หวานเลยเห็นไหม
ใช้ถ่ายรูป
<laughs> ฝั่งนู้นถ่ายรูปเหมือนจะฆ่ากันครับ มาดูฝั่งนี้หน่อยครับ โอ้เขาจัดไว้ดูดีเลย นุ่นพานนท์มาตัดผมนุ่น โต๊ะตัดผมรุ่นเก่าครับ
น้องนั่งที่น้องเดี๋ยวพี่ตัดผมให้
เอา
ไม่มีทิชชู่อ่ะ
นั่งเลย ฮะ เอาถึงไหนแล้วนี่โอ้ยพลาดเลยครับ ถึงนุ่นตัดผมแล้วครับฝั่งนี้ครับ ร้านนี้เขาทำมานานหรือยังนุ่น
นานแล้วเดี๋ยวให้พี่ตีถ่ายให้
ได้ไหม
โอ้นั่งนี่เนาะ น้องนั่งน้อง
น้องนั่ง
น้องนั่ง
เอาน้ำมาถืออ่ะ
ไม่เอา น้องหน้าน้อง
เออว่ะสวยว่ะ
ถ่ายบัตรประชาชนเหรอน้อง
เอาหนึ่งสอง
ถ่ายบัตรประชาชนนะ
อย่ามองหน้ากันดิ อย่างนั้นแหละ
เออ
ทำหน้าโมโหด้วยนนท์ทำหน้าโมโหด้วย เออ เอ้ยแจ๋ว
จริง
ขอโทษ
กล้องสวยดีว่ะนนท์
เพื่องหายแล้ว
รูปหัวกันดิรูปหัวดิ
อุ้ยเหม็นรักแร้อะอย่ากดหัวเขาอ่ะ
แบบมองหน้ากันแบบจับหัวจับผมกันแบบ อย่างนั้นแหละจับผมนนท์นนท์จับผมแบบเอ็นดูดิ
เกลียดบัตร
เฮ้ย ไม่เสร็จเลย
จับผมแบบเอ็นดูดินนท์ โอ้ย สุดยอดสุดยอด
หนูทั้งถ่ายคลิปเครื่องเดียวถ่ายรูปเครื่องเดียว
เครื่องนี้นะ
ก็มันสวย
ใช่ แน่นอนมาก
อร่อยไหม
หวานหวานหวานจนขม
เราไม่ให้สัตว์ตัวเองถ่ายคลิปเหรอ ไม่เอาโทรศัพท์ตัวเองถ่ายคลิปให้พี่ติ๊กถ่าย แล้ว
อืม
เคยดูคลิปคู่ด้วยกันหรอเองคลิปด้วยกัน หน้าด้วยกันเอง อุ้ยดำมาก
วิทยุ โบราณครับ
มาไปขนาด
ไปดิ พี่วุฒิไปไหนอ่ะ
อยู่นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีนะครับเนี่ยไอ เขาเคาะดังต้องนั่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 งอะไร จักรยานคำห้อย ตัวนี้ก็เป็นกล้องโบราณครับ กล้องวิดีโอ พูดง่ายๆคือทุกอย่างเป็นของเก่าหมดเลย เขาตกแต่งได้สวยมาก เป็นไงจ๊ะ ไปนั่งแล้วเขาสิถ่ายรูปให้ ฮะ
บอทาย
ฮะ
บอทายก็ต้องมันหนูไปไกลๆร่วม
เป็นหยัง เป็นหยังคืออารมณ์เสีย อารมณ์เสียเรื่องหยังเถ่า อารมณ์เสียเพราะว่า ผมกดล็อก ปลดล็อกประตูอยู่ที่นี่นะครับ ระยะห่างก็ประมาณ50 เมตรเนี่ย นึกว่าประตูน้องพารวยมันเปิดแล้วนะครับวุ้นเส้นก็ไปรอที่รถ เดินมาใส่ผมยับเลยเมื่อสักครู่นี้ นะครับมันอยู่คนละฝั่งของร้าน ก็เลยทำให้ บรรยากาศออกมาเป็นแบบนี้ครับ หน้าก็จะบูดๆหน่อยครับ ไปฟังหุ่นมาวุ่นไหม
บัวไปก็ไป
ฮะ
ไปก็ไปบ่ไป
เนี่ยมาไปทางหุ่น ฮะ นู่นโมโหให้พี่
เป็นไร
ที่พี่ปลดล็อกประตูตอนที่ถ่ายรูปอยู่นั่นนะ เราก็ปลดล็อกแล้วเราก็นึกว่ามันปลดล็อกได้เขามาย้อนยืนรออยู่นี่ตั้งนาน มันไม่ปลดล็อก <laughs> ก็เลยใส่พี่ไปชุดหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> ตำรวจก็มากินนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่เป็นสถานีเติมน้ำมัน ปั๊มเก่านะครับผม ซึ่งทุกวันนี้ปัจจุบันนี้หาดูไม่มีแล้วครับ ก็คือเขาเอามารวมไว้ที่นี่หมดแล้ว แต่ปั๊มนี้ก็นะพอได้เห็นอยู่นะครับแต่ไม่เยอะแล้วไม่เยอะ ปั๊มนี่เนี่ยปั๊มหลอดแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตัวถัง นะครับ รถบัสรถตู้ ตัวถังเก่า ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ยกมาวางเอาไว้เฉยๆ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ บ้านวินชั่นคาเฟ่ สวยงามมาก ฉายที่บ้านวินชั่นคาเฟ่ สวยมาก ภาพนี้ มิตรชัยบัญชา
นายจะบอกว่าพี่ถ่ายรูปให้หน่อยตอนเดินไปแล้ว
ฮะ นนท์ไปไหนแล้ว
ไปจ่ายตังค์ จะให้พี่ถ่ายรูปตรงนี้
อ๋อ รอนนท์ก่อน เป็นไง
คือจ่ายตังค์แล้วครับ
เท่าไหร่
รู้ครับ
วุ้นเส้นอยู่ข้างในกระจกนะครับ เขาไม่สนใจเราเลยครับ เขางอนเราอยู่ <laughs> เขางอนเราอยู่ เขาไม่สนใจเรา
ดูบอกเขาว่าไปถึงนั่นเที่ยง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วกี่โมงแล้ว
11จะวิ่ง ทางลัด
พอดี สวยงามมากครับ วันนี้คลิปนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าเลย สาวนุ่นพามาแวะนี่แบบ ชอบเลย รู้สึกว่ามันเหมือนกับ สิ่งที่มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ หลายๆอย่างที่กำลังจะ หายไปแล้วก็หลายๆอย่างที่หายไปแล้ว ก็มารวมอยู่ที่นี่ ซึ่งตาม พื้นที่ทั่วไปก็อาจจะไม่มีนะครับ ทุกอย่างก็มารวมอยู่ที่นี่หมดแล้ว บ้านวินชั่นคาเฟ่นะครับ ที่อำเภอปราสาท สายอำเภอปราสาทกาบเชิงครับ มาจากอำเภอปราสาทอยู่ซ้ายมือ ออกมาจากห้องน้ำแล้วครับ
เอียวิ่ง
มาจะถ่ายรูปให้
ไป
กล้องไหน
เออ
หายหัวร้อนแล้วป่ะ <laughs> อ่ะนะหนึ่งสอง นนท์ทำหน้าแบบ ยิ้มหวานหน่อยเดี๋ยว หนึ่ง
เปิดไง
หนึ่งสอง เอามองหน้ากันดิ ลูบหัวกันดิ เอ็นดูเอ็นดูอ่ะเอ็นดูเออ เออว่ะเฮ้ยแจ๋วว่ะ
หอม
ที่ผัด
เอียตัวนั่นแหละ ไปว่าขับรถดิ
แจ๋ว
แล้วก็ กินไม่หมดนะ เนื่องจากว่า
อืดแล้วอ่ะ
มันเลี่ยนครับ
มันอืดแล้วอ่ะนนท์
ผม ชอบกินโกโก้แต่ว่า
อีอยากถ่ายอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่ได้กินนาน
มาเรียกวุ้นเส้นครับ
ว่าออกไม่ได้
ออกมาแล้ว
เฮ้ยจะหอมนี่
อ้าวนี่ของนนท์แก้วไหนทีนี้
ถ่ายจริง
เดี๋ยวจะหอม
นนท์ แก้วไหน
อิ่มแล้วพี่
ของนนท์แก้วไหน
แค่นี้
แก้วนี้
ครับ
เออ
ถ่ายทุกไอ้นี่เราบอกเออ เดียวมันไม่ขาย เปิดทางนี้นู่น ทางแบบโยกนะ
เอาไว้ตรงนี้นะ
ไม่เคยโยก
เหรอ
แต่เคยเห็นตามบ้าน
พี่เคยโยก ไปอาบอยู่ตรงนี้แหละ
วุ้นเส้นนะ
มันโยกได้จริงไหมเนี่ย ก็ไม่ได้ต้องไม่ได้ต่อ
มันโยกไม่ออกหรอกมันเป็นของโบราณ
เขาเอามาโชว์
อีซูซุตัวหนึ่งใช่ไหม
จักแล้ว
เปิดประตูที่เปิดได้ไหม
GTS เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน
นอนนอน นอนเปิดรถ
รถเครื่อง
ไปแล้วครับ
เฮ้ยขึ้นผิดคันนะ
เดี๋ยวมันร้อน
เร็วรีบเปิดรถ
เรียบร้อยครับ
ห่วย
สำหรับทริปนี้
มาสตาร์ทรถเร็วๆ
ร้อนเหรอ
ขึ้นไปบนรถอย่าซัดกันบนรถเด้อ อย่าว่าแต่เขาเลยครับ
สาวนุ่นบอกว่า
คู่เราเนี่ย
สาวนุ่น
จะซัดกันเหมือนกันนะครับ
อยากไปต่อแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปต่อที่ห้วยระไซนะคะ
เหรอคะ เหรอคะ
ต่อกันเลยค่ะ
อ่ะ
ก็
ทัว
ขอขอบคุณสาวนุ่นนะคะ
ร์นี้ก็
ที่พาวุ้นเส้นกับตี๋เล็กมาทัวร์นะคะ
น่าจะ
หลังจากที่
จบเพียงเท่านี้นะครับผม
เราไม่เคยไปไหนมาไหนบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ใครผ่านไปผ่านมา นะครับเส้น
ส่วนมากวุ้นก็จะ
อำเภอปราสาท
ไปถ่ายคลิปอยู่ในรถ
กาบเชิงนะครับก็สามารถที่จะแวะได้นะครับผม
แล้วก็ตามทุ่งนา ในป่านะคะ
ที่
วันนี้มีโอกาสดี
บ้านวินชั่นคาเฟ่ครับ
พามา
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับขอบคุณสาวนุ่นที่
เที่ยว มาเปิดหูเปิดตานะคะ
พา มาดู ของเก่าๆตกแต่งร้านสวยๆนะครับ ยังหาดูได้ยากแล้ว ส่วนตอนนี้จะไปต่อที่ไหนนั้นคอยติดตามตอนต่อไปครับ